เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททนง ดิฉันนางสาวศิวิณีแผลงดี ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททนง ในนามตัวแทนผู้จัดงานวันผู้สูงอายุและวันสงกรานต์ และโครงการส่งเสริมประเพณีรำตรด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงที่ได้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้ การจัดงานประเพณีวันผู้สูงอายุและวันสงกรานต์ และโครงการส่งเสริมประเพณีรำตรดในครั้งนี้ได้มีการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ มอบของรางวัลสำหรับผู้สูงอายุ และกิจกรรมการละเล่นประเพณีรำตรด
เรียนท่านผู้มีเกียรติ และแมวบองโบนเรือเรือเนียค่ะ ชาวตำบลปราสาททนงที่เคารพอย่างสูง ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ประเพณีวันผู้สูงอายุ และวันสงกรานต์ และโครงการส่งเสริมประเพณีรำตรุษประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ที่ตัวแทนโกนเจ้าน้องบ้าน จองได้อ้อยตาอ้อยใหญ่ผู้สูงอายุ กระนองทงายแน่บาท อาเทจะคามิตรุวนาคานิ มีตาติยมปิสังฆัง ยาวนิพพานัง อาจองได้รุ่นกันบ้าน รถน้ำดำหัวหอยตัวแทนผู้สูงอายุ
เอาไหนนี่มีอยู่ตัวนี่ถ้าจะเอาอีก เอาช้าๆนะครับช้าๆอย่าเพิ่งเอาขอภาพเลยขอภาพหน่อย อันนี้เป็นตัวแทนรับมอบนะครับเรามอบแค่ชุดเดียวนะครับชุดเดียว
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ